เบียร์พร้อมพงษ์อุดหนุนคุณยายเหมาหมอนรองนั่งจนเกลี้ยงร้าน แม่แม่แฟนคลับแห่ชื่นชม น่ารักจังลูกชาย สนั่นโซเชียล เมื่อเห็นหนุ่มไร่อ้อยเสียงคุณภาพ เบียร์พร้อมพงษ์จากค่ายแกรมมี่โกลด์ยิ้มแก้มปริ โชว์หมอนรองนั่งเต็มสองถุงเบอร์เรอหลากสีสัน ที่เจ้าตัวนั้นไปช้อปปิ้งที่ตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่น แล้วเจอคุณยายนั่งขายหมอนรองนั่งแถมราคาไม่แพง เลยเหมาช่วยคุณยายโพสต์เฟซโฆษณาให้ด้วย เบียร์พร้อมพงษ์โพสต์ว่า ใครผ่านไปผ่านมาแถวตลาดต้นตาลแวะอุดหนุนหมอนรองนั่งคุณยายได้เด้อครับ ใบละ 29 บาท ใครว่าแพงก็ไปกินยาเด้อ เฮ้อ หมอนคุณยายตลาดต้นตาล ทำเอาดีต่อใจแฟนๆ เพราะเบียร์พร้อมพงษ์น่ารัก มีน้ำใจซื้อใบเดียว 2 ใบก็ได้ แต่นี่เหมาช่วยคุณยาย FC เลยเม้นชื่นชมว่า ดีมากลูกชาย ช่วยโฆษณาให้คุณยาย ถ้ามีเวลาไปตลาดต้นตาลจะไปอุดหนุนเพื่อนดอกเด้อ น่าฮักแท้ลูกชาย ช่วยคุณยายโฆษณาด้วย ขอให้คุณยายขายดีๆเด้อครับ ราคาถูกมากๆค่ะ หมอนสวยอยากไปเหมาคุณยายจัง เอามารองนั่งสบายเลย ทำไมถูกจังเลย อย่าลืมล้างมือนะครับ ไปเดินตลาดต้นตาล ก็ต้องเรียกได้ว่าเบียร์พร้อมพงษ์นั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มักจะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอยู่เสมอๆ ไปแวะเดินตลาดต้นตาลชิวๆกะจะพักผ่อน แต่สุดท้ายก็อดสงสารคุณยายที่วัยก็อายุไม่น้อยแล้วต้องยังมานั่งขายของ ก็เลยอยากให้คุณยายกลับบ้านเร็วๆ ก็เลยช่วยอุดหนุน โอ้โห เรียกได้เลยว่าเป็นนักร้องที่มีน้ำใจงามกันเลยทีเดียวครับ ข่าวปนีขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ